จัดทรงมาสวยๆอย่างเงี้ยน่าใช้นะ เจ้าของเก่าค่อนข้างจะมีสไตล์ในการแต่งรถมากครับลองดูครับอัตราชาร์จอัตราเร่งครับมาเดี๋ยวขอเหยียบจมคันเร่งครับ เนี่ยถือว่าใช้ได้ครับรถกระชากขึ้นเลย141 แรงม้าสำหรับรถ body ขนาดนี้ถือว่าพอครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมเซลบอยครับวันนี้บอยพา Civic FC ที่มีเสน่ห์มากมานำเสนอท่านผู้ชมครับสำหรับคันนี้ครับเป็น Honda Civic FC ปี 2016.17 นะครับเป็นตัว 1.8 EL ครับแต่ใส่กระจังหน้าโฉมหน้านะครับเป็นตัว FK มาให้ท่านผู้ชมได้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่งมามีเสน่ห์มากครับจัดทรงมาสวยเลยใครถูกใจคันนี้ครับนี่ครับ QR code บอยครับแคปหน้าจอ QR code มานะครับแล้วก็ add ไลน์หาบอยครับเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับการออกรถยังไงที่มาของรถเป็นอย่างไรนะครับ add ไลน์เข้ามาหาบอยครับมาชมรายละเอียด detail รอบกันครับมาเลยมา ตัวนี้ครับกระจังหน้าของเขาเนี่ยเปลี่ยนมาหมดแล้วทั้งเซ็ตเลยนะครับนะเปลี่ยนมาหมดแล้วลูกค้าแต่งมาไม่ใช่รถชนมานะลูกค้าชอบตัวกระจังหน้าของ Civic FK จริงๆแล้วพอมาลงตัวแล้วมันจะ match มากเลยนะครับดูดีไซน์ของเขาว่าโดดเด่นมากนะครับแม้กระทั่งไฟหน้าครับไฟหน้าเนี่ยลูกค้าเดิมก็เปลี่ยนมาเป็นตัว Full LED นะครับวันนี้ไฟหน้า LED นะของ FK ทั้งชุดเลยนะครับเห็นไหมครับกระจังหน้าจะเปลี่ยนดีไซน์มาแล้วก็กระจังหน้าจะเป็นสีดำแล้วก็ได้ตัวแผงรังผึ้งตัวใหญ่ตรงนี้มาครับมาดูด้านข้างครับ แม็กครับแม็กตัวนี้เป็นแม็กขอบ 18 ครับได้แม็กขอบ 18 มาครับ ยางปี 2020 ครับให้ขนาดยางมาที่ 22545 R18 ครับใส่คาลิปเปอร์มาเรียบร้อยแล้วครับจัดทรงมาสวยมากครับ ด้านข้างครับ กระจกมองข้างครับปรับและพับไฟฟ้าครับได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้เป็นสีน้ำเงินเข้มนะกลางคืนจะออกเป็นสีดำนะกลางวันจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ มือจับครับมือเปิดประตูได้เป็น Kevlar ครับลูกค้าเดิมใส่ Kevlar มาเรียบร้อยแล้วด้วยมาเห็นไหมสวยไหม มาชมด้านในครับมา นี่ครับ ดีไซน์ของด้านในครับแผงข้างประตูครับตัวนี้ข้างบนเป็นหนังครับและตัวนี้ปกติจะเป็นสีเทานะปกติเป็นสีเทาลูกค้าเนี่ยทำเป็นสีแดงมาเรียบร้อยแล้วก็ใส่ตัว Kevlar มาครับ เห็นไหมครับ สวยครับถือว่าสวยเลยแล้วก็มาดูที่ตัว เพจรถกันบ้างครับตัวรถเห็นไหมครับนี่เป็น Honda Automobile Thailand นะครับนี่เป็นตัวถังรถยนต์นะครับรหัสเครื่องตัวนี้ครับเป็น R18 ครับนี่เป็นหมายเลขเครื่องยนต์นะครับแต่งทุกอย่างเหมือนตัวเทอร์โบเลยแต่ตัวจริงๆแล้วตัวนี้เป็นตัว 1.8 นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีครับ ดูตะเข็บเม็ดอาร์คกันบ้างครับมา นี่ครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คสวยงามมากสมบูรณ์มาก ถือว่าสวยเลยล่ะนะสวยมากสวยมากจริงๆมาดูประตูหลังครับเห็นไหมครับตัวนี้ก็ได้มาเช่นเดียวกันครับน่ะเป็นลาย Kevlar ครับ ตัวหลังเช่นกันครับตัวแถบข้างเนี่ยก็เป็นสีแดงเห็นไหมทำมาทั้งคันเลยนะครับตัวพนักพิงตรงนี้ก็ แผงด้านข้างนี้เป็นหนังครับตัวที่เท้าแขนก็เป็นหนัง มาดูตรงนี้ครับมา นี่ครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คสวยงามมาก ถือว่าสวยเลยละครับ มาดูด้านท้ายกันครับ ด้านท้ายตัวนี้นะครับ ไฟท้ายนะครับ ได้มา3ดวงครับดวงที่1ดวงที่2และดวงที่3ตรงนี้ครับได้กล้องถอยมาครับ 1.8 EL เนี่ยมันเป็นตัวท็อปสุดของเครื่องยนต์ 1,800 นะครับ มาดูภายในกันบ้างนี่ใส่สติ๊กเกอร์ RS มาด้วยเห็นไหมครับสวยเลยล่ะ ใครได้ไปก็ใช้ได้เลยไม่ต้องแต่งต่อแล้วเพราะว่าเขาเซ็ตเขาจัดทรงมาสวยแล้วตะเข็บเป็นอาร์คเห็นไหมครับสวยงามมาก นี่ดูอีกด้านหนึ่งบ้างครับ เดิมหมดครับเดิมทุกชิ้น ห้องเก็บสัมภาระถือว่ากว้างครับถือว่ากว้างมากนี่ครับซุ้มยางอะไหล่ สวยงามเลยครับ อะไหล่ครบทุกอย่างที่ถอดล้อไม่ลงไม่แรงทุกอย่างอยู่ครบยางอะไหล่ครบครับ มาดูด้านขวาของตัวรถกันครับ มือจับครับได้ลายใส่ลาย Kevlar มาครับ แผงเช่นเดียวกัน แผงข้างประตูนะครับเป็น Kevlar เนี่ยใส่เป็น Kevlar มาลาย Kevlar ครับ มาดูตะเข็บแม่น้ำครับมา ครับสวยงามมาก มาดูประตูด้านขวาครับ เห็นไหมครับนี่ตัวแผงข้างประตู ตอนนี้ตัวที่เท้าแขนครับสวยครับ นี่ครับ ตะเข็บเป็นอาร์คสวยงามมาก จัดทรงมาสวยๆอย่างเงี้ย น่าใช้นะ เจ้าของเก่าค่อนข้างจะมีสไตล์ในการแต่งรถมากครับเดี๋ยวเราไปชมหน้าห้องเครื่องครับว่าจะสวยงามขนาดไหนไปชมกันครับไปมาครับหน้าห้องเครื่องครับฝากระโปรงครับ มีรอยแกะแต่ว่าแค่เกี่ยวกับพวกทำสีพวกรายละเอียดสะเก็ดหินพวกนี้นิดๆหน่อยๆครับ body ทั้งหมดของตัวหน้าห้องเครื่องถือว่าสวยงามเลยครับเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,800 ซีซีครับให้แรงม้ามาที่ 141 แรงม้าครับถือว่าใช้ได้เลยนะเหลือๆเลยนะค่าเฉลี่ยของการกินน้ำมันอยู่ประมาณ 14 กิโลลิตรนะครับในเมืองนะต่างจังหวัดก็ 16-17 กิโลลิตรครับถือว่าใช้ได้เลยครับเดี๋ยวเราไปชมภายในกันครับว่าภายในจะสวยงามขนาดไหนไปชมกันครับไป เอาละครับเราเข้ามาอยู่ในภายในเจ้า Civic FC กันแล้วนะครับ นี่กุญแจเจ้าของเดิมเขาใส่กรอบมา น่ารักพอสมควรอันนี้อะไรอะ ที่เปิดฝาถังน้ำมันใช่ไหม
น้ำมันเครื่อง
น้ำมัน
ฝาเครื่องวีเทค
โอเคกุญแจนี้เป็น push start ครับสามารถสตาร์ทเครื่องจากตัวกุญแจรีโมทได้ด้วยครับ สำหรับวิธีการสตาร์ทเครื่องนะเวลาเราอยู่นอกรถเนี่ยนะครับเรากดปุ่มล็อกทีนึงแล้วกดปุ่มลูกศรเนี่ยครับค้างไว้แล้วรถจะสตาร์ทนะครับ warm อุณหภูมิแอร์ให้เราได้สบายเลยโอเคแล้วเราสตาร์ทเครื่องแล้วก็มาดูรายละเอียดภายในกัน อ่ะครับมาด้านบนครับคอนโซลข้างบนครับเป็นหนังครับวัสดุเป็นหนังครับแล้วก็ได้ตัวพลาสติกตรงนี้เป็นลายเหมือน Kevlar นะแล้วก็จะตัดขอบด้วยจริงๆตัวนี้เป็นสีเทานะเป็นสีเทาแต่ลูกค้าเดิมเนี่ยเขาดีไซน์ออกมาเป็นสีแดงหมดแล้วทั้งคันเลยนะครับก็จะเป็นขอบประตูหรือตรงไหนก็เป็นสีแดงหมดแล้วตรงนี้เป็นหนังครับ มาที่ตัวหน้าจอวิทยุมั่งครับ ตัวหน้าจอวิทยุนี่ รายละเอียดของเขานะครับก็จะมีตั้งแต่ตัว Audio ข้อมูลการเชื่อมต่อนะครับโทรศัพท์การตั้งค่าและรายการแอปพลิเคชันนะครับ สำหรับตัวนี้ เดี๋ยวบอยเข้าไปที่โหมดตอนนี้อยู่ในโหมด Audio สำหรับการปรับอุณหภูมิแอร์นะครับอุณหภูมิแอร์เนี่ยสามารถสังเกตได้ข้างบนนี้นะครับตัวนี้คือปรับอุณหภูมิครับ ต่ำอุณหภูมิต่ำหรืออุณหภูมิสูงขึ้นก็ปรับตรงนี้ครับแต่ถ้าเกิดจะดูตัวเต็มหน้าจอครับกดปุ่มนี้ครับก็จะเกี่ยวกับอุณหภูมิแอร์เลือกปรับได้ครับจะเอาโหมดแอร์ตรงไหนครับอันนี้ก็เป็น step พัดลมครับแอร์เป็น auto ครับแสดงผลเป็นดิจิตอลครับมา โอเค เรียบร้อยละก็มาถึงตัวพวงมาลัยมั่งครับตรงนี้คือปุ่มควบคุมเกี่ยวกับระบบเครื่องเสียงครับวิทยุครับ multifunction ครับรายละเอียดของตัวปรับเสียงเพิ่มเสียงเนี่ยดีไซน์ของเขาเนี่ยสามารถใช้มือลูดได้นะนี่ เห็นไหมครับ จะเบาเสียงลดเสียงเนี่ย ลูดได้หรือจะใช้กดปุ่มก็ได้ครับ ถือว่าโอเคดีไซน์ดีมากแล้วก็พวงมาลัยด้านขวาครับเป็น cruise control ครับระยะทางการใช้งานครับตัวนี้ครับเข้ามาดูที่เลขไมล์เลยครับ เลขไมล์ตัวนี้ครับรถปี 16.17 วิ่งไปแล้ว 105,519 กิโลนะครับ 16.17 รถ 5 ปีวิ่ง100,000เฉลี่ยแล้ววันละประมาณ 50 โล ถือว่าจากบ้านไปทำงานครับมาถึงตรงคอนโซลเกียร์ครับ step ของเกียร์ก็จะเป็น L S D N R นะครับตัวนี้ตัว S เนี่ยจะเป็นโหมดสปอร์ตนะลากเกียร์ได้ยาวขึ้นแล้วมีปุ่ม Econ ครับตัวนี้สำหรับประหยัดเชื้อเพลิงประหยัดพลังงานเนี่ยครับ auto brake hold ครับตัวนี้ auto brake hold ครับและเบรกมือไฟฟ้าครับ สำหรับด้านล่างครับก็จะเป็นตัว power outlet ครับตรงนี้ครับ power outlet แล้วก็จะเป็น HDMI แล้วก็พอร์ต USB ครับตัวนี้ คอนโซลตรงด้านกลางนี้ครับได้ที่วางแก้วมาครับ2ช่องหรือว่าจะปรับเหลือช่องเดียวก็ได้นะทำแบบนี้ก็ได้นะปรับเหลือช่องเดียวอย่างนี้ครับ ได้ที่วางแก้วมา2ช่อง แล้วก็ ตัว นี้จะมีตัว power ตัว พอร์ต USB อยู่ตรงนี้ครับที่ก็เป็นที่ใส่ของครับเบาะหนังปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับครับ ปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับ8ทิศทางครับถือว่าใช้ได้เลย ด้านบนเพดานยังใหม่อยู่เลยนี่พลาสติกยังได้มาอยู่เลยครับพลาสติกหุ้มยังอยู่เลยนะครับได้กระจกสองหน้ามาครับไฟสองแผนที่ครับ2ตำแหน่ง แล้วก็ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นตัวกระจกม่านบังแดดแล้วก็กระจกสองหน้าครับ เดี๋ยวเราลงไปชมรายละเอียดเกี่ยวกับผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างครับว่า feel การนั่งจะเป็นอย่างไรสำหรับด้านหน้าบอยถือว่าโอเคเลยถือว่า work เลยครับปีกเบาะคุณภาพของหนังนะครับคุณภาพภายในนะครับบอยขอให้ 98% เลยนะครับเพราะว่าภายในไม่มีช้ำเลยแล้วก็แต่งมาได้สวยมากไปชมด้านหลังกันครับไป เข้ามาอยู่ด้านหลังครับ ทีแรกอยู่ด้านหน้ายังเห็นไม่ชัดครับพรมตัวนี้ครับ ได้พรม 3D มาครับ เป็นลายข้าวหลามตัดนะ ถือว่าสวยเลยนะ เบาะพอได้เข้ามานั่งปุ๊บโอเค การนั่งใช้ได้เลย เพราะว่าตัวฐานรองน่องเนี่ยรองมาเต็มน่องเลยนะครับ องศาในการนั่งถือว่า feel ดีเลยใช้ได้เลยครับหมอนรองศีรษะให้รองรับผู้โดยสารสำหรับ 2ตำแหน่งครับ แล้วก็ ตรงกลางนี้ได้ที่วางแก้วมาครับ ใช้ได้เลย ถือว่าการนั่งตอบสนองความสะดวกสบายได้ดีครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลังครับ นั่งไกลๆเดินทางต่างจังหวัดไกลๆไม่เมื่อยครับ ถ้านั่งแบบนี้ถือว่าสบายเลยครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันครับว่าสมรรถนะการขับจะเป็นอย่างไรไปลองครับสำหรับภายในห้องโดยสารให้ความสมบูรณ์อยู่ที่ 98% เลยครับไป นะครับ เราไปทดลองขับเจ้า Civic คันนี้กันครับ นี่ลองหักสุดดูนะแม็ก18หักวงเลี้ยวสุดไม่มีติดนะครับ ไม่ติดซุ้มไม่อะไรถือว่าใช้ได้ครับ จัดทรงมาได้ดีมากครับ ออกตัวได้นิ่มสบายมาก นิ่มมากจริงๆ นิ่มนุ่มนวลนะครับ ถือว่าใช้ได้เลย ยางมีเสียงขึ้นมานิดหน่อยนะ มีเสียงขึ้นมานิดหน่อยเพราะว่าด้วยจะเป็นที่ว่าขอบแม็กขอบ 18 เดี๋ยวขอลงเนินนี่เบาๆก่อน อันตราย นะครับ การขับขี่ถือว่าใช้ได้ครับ ช่วงลงช่วงล่างไม่มีดังครับ มีเสียงยางขึ้นมาหน่อยเดียวนะ เสียงยางแต่ก็ต้องทำความเข้าใจอ่ะ หน้ายางมันกว้างอ่ะ แต่ว่าถือว่าเกาะถนนมากนะ แม็ก18เนี่ย ใช้ได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องอัตราเร่งกันครับสำหรับ ช่วงลงช่วงล่างเนี่ย บอยให้ความสมบูรณ์อยู่ที่ 95% เลยครับ เพราะว่าไม่มีเสียงดังให้มัน รังควานหูเลย เดี๋ยวรอออกไป ใช้ความเร็วกัน บอยไม่ได้คาดเข็มขัดนะ เดี๋ยว มันจะมีเสียงเตือนเสียงไอ้นี่ตลอด ลองดูครับอัตราชาร์จอัตราเร่งครับ มาเดี๋ยวขอเหยียบจมคันเร่งครับ เนี่ยถือว่าใช้ได้ครับรถกระชากขึ้นเลย 141 แรงม้าสำหรับรถ body ขนาดนี้ถือว่าพอครับ ต้องยกคันเร่งเลยเห็นไหมถือว่าใช้ได้ครับ ถือว่าใช้ได้ เร่งแซงได้มั่นใจครับ โอกาสในการแซงหรืออะไรเงี้ยมั่นใจครับ เหยียบเนี่ยที่ใช้คำพูดว่าติดตีนแล้วกันนะเดี๋ยวเราไปชมเรื่องราคาค่างวดกันครับ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ใครสนใจคันนี้ก็ add ไลน์บอยตั้งแต่เริ่มต้นคลิปมาหรือว่าท้ายคลิปก็จะมี QR code บอย add ไลน์เข้ามาหาบอยได้ครับ เราไปฟังเรื่องราคายอดผ่อนกันครับว่าผ่อนเท่าไหร่อะไรไงไปชมกันครับไป เป็นไงบ้างครับสำหรับ Civic FC คันนี้ครับ ได้ชุดแต่งแบบนี้นะครับ ได้แม็กขนาดนี้ทุกอย่างจัดทรงมาสวยเรียบร้อยหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมได้ไปก็ไปใช้ต่อกันได้เลยครับ เราจะคุยเรื่องรายละเอียดของราคาและยอดผ่อนใช่ไหมครับ ถูกใจคันนี้เรามาฟังกันอีกทีนะครับ คันนี้เป็น Honda Civic FC ปี 16.17 ครับ เป็นตัว 1.8 EL ครับ ใครสนใจคันนี้ครับ QR code ไปอยู่ตรงนี้ครับ add ไลน์ QR code ไปที่ลิงก์นี่เลยครับ และทักไลน์ไปเข้ามาครับ ทักเข้ามาก่อน มีสิทธิ์เป็นเจ้าของอันนี้ก่อนครับ add ทักเข้ามาเลยครับสำหรับคันนี้นะครับ ราคาบอยขายอยู่ที่ 679,000 บาทนะครับสำหรับยอดผ่อนเริ่มต้นที่ 11,247 บาทครับใครสนใจคันนี้รีบเลยครับสำหรับวันนี้บอยขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนคลิปหน้าสัปดาห์หน้าหรือว่าติดตามบอยไว้เรื่อยๆครับหารถสวยๆมีเสน่ห์แบบนี้มาให้ท่านผู้ชมทุกคนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com